สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันนะคะกับหมอปุ้ม แพทย์หญิงศิรนาถสุขภาพดีคุณมีได้ค่ะ หมอได้รับคำถามมาใน inbox นะคะว่า น้ำผึ้งทานได้ไหมคะหมอ เดี๋ยวหมอจะทำคลิปเรื่องสารทดแทนความหวานนะคะ ซึ่งมันเยอะมาก แต่คลิปนี้หมอจะมาพูดแต่เรื่องน้ำผึ้งอย่างเดียวเลย เพราะได้รับคำถามมาเฉพาะน้ำผึ้ง ว่าน้ำผึ้งทานได้ไหม คนเป็นเบาหวานทานได้หรือเปล่า เอางี้ก่อน น้ำผึ้งเนี่ยมีประโยชน์ค่ะ เพราะว่าเราเนี่ยใช้กันมาโอ้ตั้งแต่สมัยโอ้ยาวนานและเขาเรียกว่ายาอายุวัฒนะเลยดีกว่าน้ำผึ้ง เอามาดูส่วนประกอบในน้ำผึ้งมาก่อนว่าน้ำผึ้งเนี่ยถ้าเราสกัดออกมาแล้วเนี่ยจะเป็นอะไร 80% ในน้ำผึ้งเนี่ยมันจะเป็นน้ำตาล นะคะ 80% เนี่ยเป็นน้ำตาลที่เหลืออีก 20% เนี่ยเป็นน้ำเป็นวิตามินเป็นเกลือแร่และมีโปรตีนด้วยนะในน้ำผึ้งมีโปรตีนด้วยนะคะคือมันน้ำผึ้งมีประโยชน์เยอะมากนี่พูดถึงน้ำผึ้งแท้นะคะเราจะไปพูดถึงนี่ต้องเอาน้ำผึ้งแท้นะคือมาจากตัวผึ้งเป็นน้ำหวานที่มาจากตัวผึ้งเลย แต่กำลังจะบอกว่าน้ำผึ้งแท้ยุคนี้หายากมาก ที่เราเห็นว่าน้ำผึ้งเขาบอกว่ามาจากตัวผึ้งมาจากตัวผึ้งน้ำผึ้งแท้เนี่ยนะคะไปดูวิธีการเลี้ยงของเขาไหมคะ ผึ้งจริงแหละเอาผึ้งไปกินน้ำหวานจริงๆแต่เขากักผึ้งไว้ให้เลี้ยงแล้วก็เอาน้ำตาลทรายใส่น้ำหวานไปให้ผึ้งกินผึ้งก็ไปดูดน้ำตาลทรายนั่นแหละค่ะแล้วก็เขาก็เอาผึ้งเอาตัวน้ำผึ้งมาสกัดผึ้งก็สร้างรังอยู่ตรงนั้นเนี่ยแล้วเอารังผึ้งแต่ผึ้งมันไม่ได้ไปกินน้ำหวานแถวไหนเลยค่ะมันก็ไปกินน้ำตาลทรายที่เขาตั้งไว้ให้ คือเขาเลี้ยงฉลาดไงเขาไม่ได้ไปหาน้ำผึ้งป่าเข้าไปในป่าเดินแล้วเจอรังผึ้งโอ๊ยน้ำผึ้งแท้รังผึ้ง มันไม่ใช่อย่างนั้นแล้วค่ะเขาเลี้ยงผึ้งอยู่ในพื้นที่แต่เขาก็หาอาหารให้ผึ้งอ่ะ ก็คือเอาน้ำตาลทรายไปทำเป็นน้ำหวานหาอาหารให้ผึ้งผึ้งก็ไปดูดน้ำหวานดูดน้ำหวานดูดน้ำหวานแล้วก็มาสร้างรังแล้วเขาก็เก็บรังมา เขาก็บอกน้ำผึ้งแท้เขาก็ไม่ได้หลอกนะก็น้ำผึ้งมันสร้างรังอ่ะเขาก็เก็บรังแต่เขาหาอาหารให้ผึ้งอันนี้มันก็ไม่ใช่น้ำผึ้งแท้แล้วไงมันไม่ได้เหมือนกับว่าโอ้โหแล้วเข้าไปในป่าแล้วไปเจอผึ้งผึ้งมันไปเก็บเกสรแต่ละ แหล่งแหล่งแหล่งมาเป็นน้ำผึ้งมันไม่ใช่อย่างนั้นไงแต่นี่หมอพูดถึงน้ำผึ้งแท้ๆเดินเข้าไปในป่าโอ้ยเราเดินเข้าป่า แล้วไปเจอน้ำผึ้งอะไรอย่างนั้นอีกเรื่องนึงนะคะ ก็คือน้ำผึ้งแท้ๆเลยนะมันมีคุณสมบัติเยอะมากที่หมอบอกว่า น้ำตาลสัก 80% นะน้ำตาลนั้นมีทั้งฟรุกโตสทั้งกลูโคสเลยนะแล้วมีทั้งกรดอะมิโนที่หมอพูดมีทั้งวิตามินนี่มีทั้งวิตามิน B1 B6 B2 วิตามิน C มีเยอะค่ะมี ต่างๆมากมายมีเอนไซม์ต่างๆในตัว ของน้ำผึ้ง ซึ่งหมอ list มารวมมาได้8ข้อประโยชน์ของน้ำผึ้งนะคะเดี๋ยวหมอพูดให้ฟังแต่ละข้อเดี๋ยวมันพูดสลับข้อกันข้อแรกเลยข้อ1คือ ลดการอักเสบฆ่าเชื้อแบคทีเรียอันนี้เป็นที่รู้กันอยู่แล้วมีสารฟลาโวนอยด์ในน้ำผึ้งลดการอักเสบมากพอเราจะเจ็บคอต้านการอักเสบนี่กินน้ำผึ้งเลย ช่วยต้านการอักเสบข้อที่2คือกระตุ้นภูมิคุ้มกันตั้งแต่สมัยโบราณแล้วค่ะมีอะไรเอากินน้ำผึ้งลูกจะเจ็บคอชงน้ำผึ้งน้ำอุ่นน้ำผึ้งผสมมะนาวลดการอักเสบเพิ่มกระตุ้นภูมิคุ้มกันเนี่ยน้ำผึ้งเป็นหลักเลยค่ะมันช่วยมากนะคะข้อที่3คือในตัวน้ำผึ้งนะมีกรด amino acid ที่จำเป็นในการกระตุ้นสารซีโรโทนินกลางคืนตอนกลางวันจะกระตุ้นสารซีโรโทนินจะ ทำให้เรามีความสุขสารตัวนี้คลายเครียดมีความสุขกลางคืนจะยังไงคะจะทำให้สารตัวนี้แปลงเป็นเมลาโทนินนอนหลับสบายงั้นเราคลายเรากินเราเครียดเนี่ยกินน้ำผึ้ง สารแห่งความสุขหลั่งกลางคืนหลับสบายอีกเขาเป็นเปลี่ยนเป็นเมลาโทนินมันมี amino acid ในน้ำผึ้งใช่ไหมคะนี่คือข้อที่3ข้อที่4จะกระตุ้น การหลั่งเกี่ยวกับเรื่องระบบ respiratory การหลั่งน้ำเมือกการหลั่งน้ำลายงั้นจะไปเหมือนกับเรื่องศูนย์การไอ งั้นเขามีการศึกษาว่ายาแก้ไอที่เราหมอไปสั่งให้อะค่ะหมอชอบสั่งยาแก้ไอไอ้กลุ่มโลเมล่าเด็กโทเมโทฟรานส์ยาตัวนี้ยาแก้ไอเนี่ยเขาบอกว่ามีการศึกษาว่าน้ำผึ้งกับยาแก้ไอเนี่ย effective ฤทธิ์ไม่ได้ต่างกันเลยงั้นคุณเจ็บคอแล้วต้องไปซื้อยาแก้ไอหมอคะขอยาแก้ไอไปซื้อหมอจ่ายเด็กโทเมโทฟรานโลเมล่ากลุ่มนั้นนะคะ คือน้ำผึ้งมีฤทธิ์เท่ากันเลยกับยาแก้ไอ เพราะมันไปกระตุ้นสารเมือกในช่องคอ ศูนย์การไอ งั้นน้ำผึ้งช่วยเรื่องการแก้ไอได้ดีมากแล้วสังเกตไหมที่เขาอยากขายยาแก้ไอกันเขาจะผสมน้ำผึ้ง รสน้ำผึ้งผสมมะนาวอ่ะแก้ไอ ข้อที่5ช่วยสมานแผลในกระเพาะอาหาร เพราะอะไรคะมันเข้าไปสมานเคลือบแผลเลยค่ะมันจะยับยั้งการหลั่งโพสตาแกลนดินนะโพสตาแกลนดินเป็นตัวต้านทำให้การอักเสบที่คนเราพอปวดท้องเมนปวดท้องเมนปวดท้องเมนผนังมดลูกลอกตัวเนี่ยจะหลั่งสารโพสตาแกลนดินให้ปวดท้องเมนนี่ก็เหมือนกันค่ะน้ำผึ้งจะไปยับยั้งการหลั่งสารการอักเสบแล้วจะเมื่อกี้ข้อแรกเลยที่บอกจะลดการอักเสบนั่นก็คือฆ่าเชื้อแบคทีเรียได้ด้วยนั้นน้ำผึ้งจะไปสมานแผลในกระเพาะอาหาร ลดการอักเสบนะคะ ก็ข้อที่6แอนตี้ฮิสตามีนฮิสตามีนคือสารก่ออาการแพ้น้ำมูกไหลคัดจมูกกินน้ำผึ้ง เป็นเหมือนกับช่วยแก้แพ้ยับยั้งสารหลั่งการแพ้มาผื่นแพ้ต่างๆภูมิแพ้ต่างๆน้ำผึ้งช่วยนะคะ ข้อที่7กระตุ้นระบบขับถ่ายกินน้ำผึ้งถ่ายดีตอนเช้าๆตื่นมากินน้ำผึ้ง ช่วยเลยถ่ายดี เพราะมันเป็นอะไรคะ มันเป็นโปรไบโอติกด้วย มันเป็นแบคทีเรียดีๆ มันเป็นแลคโตบาซิลัสเข้าไปช่วยเรื่องระบบขับถ่ายดีมาก นั่นเนี่ยคือ7ข้อที่หมอหานะ แต่ข้อ8ที่เพิ่มคือช่วยเรื่องภายนอกค่ะ บางคนเป็นแผลไฟไหม้แผลน้ำร้อนลวก หมอเคยเจอมาแล้ว ทำแผลให้คนไข้ ใช้น้ำผึ้งแท้นะ แล้วก็ทานะ มันจะไปยับยั้งสารโพสตาแกลนดิน แล้วก็ช่วยสมานแผลค่ะ มันกระตุ้นไนตริกออกไซด์ที่หมอเคยบอกว่าได้รางวัลโนเบลนะ ตัวนี้ทำให้ vasodilate เลือดมาเลี้ยงได้ดีขึ้น มันจะทำให้แผลเนี่ยเนื้อเยื่อมาดีเลย โปะน้ำผึ้งเข้าไปนะ แล้วปิดแผลนะ มาเปิดอีกวันนึงนะ ไอ้สลาฟอะที่มันการขูดเซลล์แผลที่จะเป็นขึ้นเป็นหนองเนี่ย มันจะแผลจะแดงไม่ขึ้นเป็นขาวเป็นหนองเลยค่ะ อันนี้คือข้อที่8คือใช้ภายนอก คือสมมุติว่ามีสิวขึ้นแล้วแผลจะกลัวจะเป็นหนองนะ กลัวจะเป็นแผลเป็นนะ แปะ แต่หาน้ำผึ้งแท้ยากไง แต่สมัยก่อนมีน้ำผึ้งแท้ หมอยังไม่แปะเลย พอมันจะมีสิวอักเสบเป็นหนองนะ แปะน้ำผึ้งหรือโดนน้ำร้อนลวกโดนอะไรเนี่ย ก็ทาแปะเอาไว้ลดการอักเสบของแผล ได้ดีมากเลย อันนี้คือข้อดีของน้ำผึ้ง ข้อเสียอะไรรู้ไหมคะ คนเป็นเบาหวานน่ะมันกระตุ้นอินซูลิน น้ำผึ้งมันคือน้ำหวานชนิดนึงนะ มันก็คือน้ำตาล เพราะมันมีทั้งฟรุกโตสและกลูโคส เมื่อกี้ที่หมอบอก งั้นไม่ได้ต่างเลยค่ะ กระตุ้นอินซูลิน กระตุ้น งั้นไปคนกินน้ำผึ้งก็ฮีโมโกลบิน A1C เพิ่มขึ้น Fasting Blood Sugar เพิ่มขึ้น งั้นถ้าคุณเป็นเบาหวานเลี่ยงน้ำผึ้ง ถ้าคุณไม่ได้เป็นเบาหวานกินก็มี limit ค่ะ อาจจะ1ช้อนชา ชงผสมน้ำผึ้งบีบมะนาวตอนเช้า ถ้าคุณจะกินพวกกลุ่มน้ำตาลเลี่ยงเป็นน้ำผึ้งดีกว่า เพราะมันมีประโยชน์หลายอย่างที่หมอพูดออกมา 7 ข้อสำหรับใช้ภายใน 8 ข้อคือใช้ช่วยสมานแผลที่เมื่อกี้ไปย้อนฟังถ้าเกิดฟังไม่ทันนะคะ ที่หมอหามาให้นี่คือประโยชน์ของน้ำผึ้ง แต่ถ้าคุณเป็นเบาหวานเลี่ยงก่อน แล้วเดี๋ยวหมอจะมีคลิปสารทดแทนความหวานที่ไม่กระตุ้นอินซูลินสำหรับคนที่เป็นเบาหวาน แต่ถ้าไม่ได้เป็นเบาหวานแบบยังแข็งแรงดี คุณไม่ได้ดื้ออินซูลินอะไร คุณใช้น้ำผึ้งได้ เพราะว่ามันมีประโยชน์หลายข้อ มันเป็นยาอายุวัฒนะที่ใช้กันมากระตุ้นภูมิคุ้มกันทุกอย่างดี healthy แข็งแรงนะคะ แต่ถ้าเป็นเบาหวานเลี่ยงก่อน ให้ระบบเซลล์ของคุณทำงานตอบสนองต่ออินซูลินได้ดีก่อนนะคะ ถ้าใช้ถึงคนที่ไม่เป็นเบาหวานก็ใช้ให้มันมี limit ค่ะ 1 ช้อน 1 ช้อนชาก็พอแล้ว แล้วช่วยไปหาน้ำผึ้งแท้ด้วย ซึ่งก็หมอพูดแล้วค่อนข้างหายากเลย เพราะว่ามันแท้แบบก็มาจากตัวผึ้งนั่นแหละ แต่เขาเลี้ยงผึ้งอาหารที่ให้กินมันคือน้ำตาล ก็หายากนิดนึงนะคะ ก็ถ้าเพื่อนชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หมอด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กัน ก็ติดตามหมอได้นะคะ ทางแฟนเพจหมอปุ้มแพทย์หญิงสิรนาถสุขภาพดีคุณมีได้นะคะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ